โดยคุณปอแล้วก็คุณโรเบิร์ตเองเนี่ยก็มาถึงแล้วก็รีบเดินเข้าไปนะคะในพิธีการด้วยสีหน้าที่เคร่งเครียด
ค่ะ
เอออาจจะรู้สึกแบบพักผ่อนไม่เพียงพอหรือเปล่า
แล้วก็อาจจะแบบเหมือนกลัวนักข่าวแบบสัมภาษณ์อะไรหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่อยากพูดอะไรแล้ว
อ่า เราก็อยากจะถามเขาไงว่าช่วงนี้เป็นยังไงบ้างแต่โอเคไม่อยากให้สัมภาษณ์ไม่เป็นไรเราก็ยังเห็นว่าเขาได้มีการเอาดอกไม้ไปไว้อาลัยคุณแตงโมนั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โดยทั้งนี้ค่ะในเมื่อสี่คนบนเรือที่มาถึงเนี่ยเขาไม่ได้ให้สัมภาษณ์ใดๆเราก็ขอไปถามทนายเดชาเลยละกันเป็นหนึ่งคนที่มาแล้วก็พลาดไม่ได้เพราะว่าเขาเป็นทนายความของคุณแม่นั่นเอง
อืม ค่ะ
ซึ่งในส่วนของทนายเดชานะคะก็ได้เดินทางมาร่วมพิธีแล้วก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าวันนี้มาส่งน้องแตงโมและมาเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่คุณแม่ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องที่มีการปล่อยภาพและคลิปบนเรือแต่ในช่วงที่ จะออกมาพูดเนี่ยมันยังดูไม่สมควร
จัดงานอยู่อืม ค่ะ
เขาจัดพิธีการกันอยู่จะให้พูดถึงเรื่องคดีเนี่ยอาจจะยังไม่เหมาะไม่ควรนะคะอีกทั้งเนี่ยยังไม่ได้ดำเนินการทางกฎหมายนะคะแต่ว่าได้มีการประสานงานกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้วเกี่ยวกับคนที่เอาคลิปเนี่ยมาปล่อยขอให้ผ่านวันนี้ไปก่อนก็คือเมื่อวานนี้นะคะรอให้คุณแม่เนี่ยตัดสินใจก่อนจะทำยังไงเราให้ลองตรึกตรองดูนิดนึงหลังจากที่ผ่านพ้นเรื่องราวเหล่านี้ไปแล้วนะคะส่วน
ค่ะ ค่ะ
account เนี่ยที่มีกระแสมาก่อนหน้านี้นะคะก็คือไม่ได้อยู่ที่ผมเลยเพราะบางคนเนี่ยอาจจะไปตีความว่าเอ้ยส่วนหนึ่งเนี่ยทนายเดชาได้มีส่วนร่วมหรือเปล่าในการที่จะเอาข้อมูลมาเปิดเผยเพราะว่าข้อมูลเนี่ยถ้าไม่ใช่คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องหมายความว่าใกล้ชิดกับคุณแม่ก็อาจจะไม่ได้ข้อมูลนี้หรือไม่นะคะแต่ทนายเดชาก็บอกว่าไม่รู้จริงๆเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเอ่อที่ได้มีการไปสอบหาข้อมูลเนี่ยเออบางทีก็อาจจะแบบข้อมูลอาจจะยังไม่ครบถ้วนหรือเปล่าส่วนคลิปที่ปล่อยออกมานี้นะคะมีทั้งส่วนที่ดีมีประโยชน์ก็คือในส่วนที่มีการถือแก้วไวน์อาจจะทำให้ทุกคนที่เห็นเนี่ยก็คือเขามีการดื่มไวน์กันจริงๆมันจะต้องมีการมึนเมาแน่นอนนะคะทำให้เป็นหลักฐานชั้นดีเลยว่ามันไม่ได้มีแค่ไม่กี่คนหรือไม่กี่ขวดหรือไม่กี่แก้วอ่ะแต่ว่าน่าจะหลายคนแหละในเรือได้ดื่มกันนะคะซึ่งตรงนี้มีประโยชน์ตัวทนายเดชาเองนะคะก็มองว่าเจตนาของคนที่เอารูปภาพทั้งหมดมาปล่อยเป็นการปั่นกระแส
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อยากจะให้ค้นหาความจริงก็ต้องเอาเอกสารเหล่านี้ไปให้ตำรวจหรือเปล่า
อืม
ทำไมจะต้องเอามาเปิดเผยที่ในโลกโซเชียลมีเดียซึ่งบางอย่างก็สมควรบางอย่างก็ไม่สมควรอย่างบางอันก็ไม่ใช่เรื่องที่เกี่ยวข้องกับทางคดีอ่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เอามาปล่อยอันเนี้ยมันก็เป็นเราเราก็มองดูแล้วก็อาจจะไม่ถูกต้องเหมือนกันนะ
ไม่เหมาะสมอืม ค่ะ
ส่วนคดีของคุณแตงโมถ้าหากว่าไม่มีอะไรผิดพลาดในวันศุกร์นี้ค่ะทางพนักงานอัยการก็จะสามารถส่งฟ้องได้แล้วและคดีก็อยู่อำนาจศาลในการส่งฟ้องของพนักงานอัยการส่วนการตัดสินเนี่ยก็เดี๋ยวก็ต้องดูก่อนจากการสอบสวนแล้วเห็นชอบกันหรือเปล่าถ้าหากว่าเห็นชอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะการสอบสวนก็อาจจะไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมไปมากกว่านี้
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าหากใคร ที่กำลังยื่นเรื่องให้เป็นการฆาตกรรม ก็ขอให้เร่งมือเอ๊ะอันนี้หมายถึงใคร
ค่ะ อืม เออ อา
มีอยู่หนึ่งคนตอนนี้เลยนะคะเพราะว่าถ้าถึงวันศุกร์แล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
พนักงานอัยการสั่งฟ้องแล้ว ก็จะไม่สามารถทำอะไรได้อีก เท่ากับว่าการสอบสวนนั้นชอบธรรมแล้ว เพราะฉะนั้นกรมสอบสวนคดีพิเศษก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะรับคดีของใครต่อใคร เพราะหลังจากศาลรับคดีพิเศษก็จะวิพากษ์วิจารณ์คดีนี้ไม่ได้แล้ว เพราะอยู่ในอำนาจของศาล